สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่อยุธยานะครับพี่น้อง มื้อนี้มาวัดไชยวนารามพี่น้องครับ ข้างหลังผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งครับ ติดตามกันไปครับพี่น้องครับ
อันนี้วัดสังทอง
นี่นะครับ ข้างหลังผม เดี๋ยวเข้าไปข้างในผมจะพาพี่น้องไปชมให้ทั่วเลยนะครับ พี่น้อง คนก็มาหลายหลายครับ คนก็มาเที่ยวหลาย รถนักท่องเที่ยวก็หลายครับพี่น้องครับ ทัวร์รถตู้ รถส่วนโตมื้อนี้มาหลายนะครับ แต่ว่าผมจอดรถไว้พุ้นนะ ผมย้านมันติดเข้ามาทางในนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมทางในกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ นี่เป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับ ทัวร์รถตู้นะครับ ที่เข้ามาในวัดไชยวนารามนะครับ พี่น้องครับ นะ ตรงนี้เป็นหม่องจำหน่ายตั๋วนะครับ นะ ตอนนี้หนูบีไปซื้อตั๋วอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมทางในกันนะครับ พี่น้องครับ นักท่องเที่ยวก็มาหลายหลายพี่น้อง
เอามาให้คนนะ แมวเจ้านะ
นี่นะครับ ตั๋ว
เชิญครับ
โอ้ สวยงามครับพี่น้องครับ ตั๋วเข้า 10 บาทนะครับ นะ คนละ 10 บาทนะครับ ค่าบูรณะนะ เขาเจ้าละนะครับ เดี๋ยวก็จะพาเดินชมบริเวณโดยรอบเลยนะครับ นี่ก็แต่งชุดไทยนะครับ บ่ไปแต่งชุดไทยบ่ อยากแต่งก็ไปแต่งติล่ะ ไปแต่งร้านใดล่ะ เนี่ยมีแต่ร้านแต่งชุดตัวเนี่ย เอ้า อยากแต่งชุดว่าซั่นพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปแต่งชุด เดี๋ยวยังเข้ามาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ
นี่เด้ตันคุณ
ผมบ่แต่งเลยครับ บรรยากาศคึกคักนะครับพี่น้อง เบิ่งทัวร์รถตู้รถนะครับ รถตู้รถนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นมัคคุเทศก์นะครับ ที่เขาเจ้าแนะนำเป็นไกด์ จิตรกรรมฝาผนังนะครับนี่ วัดชัยวนารามนะครับนี่ อันนี้เป็นพื้นที่จำลองนะครับ พี่น้องครับ เป็นแผนผังนะครับ จำลอง อ่ะ นี่ละของจริงอยู่ทางหน้าเลยพี่น้อง เฮาเข้าไปชมกัน มีแต่ว่าเจ้าละมื้อเนี่ย ว่าข่อยนี่บ่แต่งอิหยังกับผู้ใดเด้อนะครับ
เจ้าดีไปแต่ง
ว่าเจ้านี่สิไปแต่งนี่ <laughs> ป๊าด ซุ้มไก่อิหยังมาอยู่เทิงๆ พุ้นพี่น้อง โอ้ สวยครับพี่น้องครับ
ไฟ โคมไฟกลางคืน
โคมไฟซุ้มไก่บักใหญ่เลยนะครับ ราตรีนี้ที่ชัยวนารามนะครับ อยากถ่ายรูปเตี้ย ไปครับพี่น้องครับ เดินต่อเฮา เดินเข้าไปชมข้างในต่อนะครับ อุ้ย มีแต่ว่าเจ้าพี่น้อง ฝรั่งก็หลายนะครับ ซอฟต์พาวเวอร์นะครับพี่น้องครับ นี่ โครงการรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินวนไปพุ้นละครับพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นเรือนไทยสวยนะครับ เนาะ พุ้นจะเป็นเรือนะครับ เรือลากโป๊ะนะครับพี่น้อง มันเป็นเรือเหมาลำนักท่องเที่ยว โอ้ สวยงามครับพี่น้องครับ นะ ขย้อนคนต่างประเทศเขาเจ้ามักมาเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็น เอิ้นว่าอิหยังล่ะ ประติมากรรมนะครับพี่น้องครับ ชั้นสูงที่ยังคงเหลือไว้ให้เฮาได้รับชมกันอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เรือ เป็นเรือลาก นักท่องเที่ยวฝรั่ง จีน ญี่ปุ่น ไทย แม่นเบิดครับพี่น้องครับ เจ้ามาถ่ายรูปเนาะ เป็นพระปรางเนี่ยนะครับ พาเดินชมให้รอบๆ เลยพี่น้องครับ ฝั่งนี้เป็นเรือ โอ้ย คือเบาแท้ อันนี้ที่เรือบ่ได้บรรทุกอิหยังนะครับ เป็นทรงเบาๆ นี่ฝรั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนพุ้นนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เดินเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ วัดชัยวนารามนะครับ พี่น้องครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ ปู๊น ผมสิพาย่างไปฮ่มพุ้นนะครับ พี่น้องครับ แม่งสวยงามคักเด้อพี่น้องเด้อ มีโอกาสมีวันหยุดนะครับ มา มาครับ จั่งสิบ่ให้ผู้ใดตั๋วได้ครับพี่น้องครับ สวยครับ โอ้ ยังคงเหลือฮอดคู่มื้อนี้นะครับพี่น้อง เมืองเก่าอยุธยา ไปครับพี่น้องครับ ไปรับชมกันไปเรื่อยๆ ไปครับพี่น้องครับ ผมจะพาพี่น้องเดินชมไปเรื่อยๆ นะครับ เป็นวัดเป็นเมืองเก่าเนาะครับพี่น้อง นี่ทางเข้า เข้านี่ก็ได้เนี่ย
มายามมื้อแลงเนาะ
คันยามมื้อแลงแฮ่งเขาเจ้าแฮ่งสิเปิดไฟงามกว่านี้นะครับ นักท่องเที่ยวจีนนะครับ จีน ฝรั่งนะครับ มาหลาย มาเป็นทัวร์รถตู้เลยนะครับ พี่น้องครับ เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ นะ ปูนฝรั่งนะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับ ผมสิพาพี่น้องย่างขึ้นไปชมข้างบนนะครับ ฝั่งปู้นก็จะเป็นเรือนไทยเลยครับพี่น้อง ฝรั่งเขาเจ้ามาหาถ่ายรูปกันนะ
El jardín.
โอ้ย สวยครับพี่น้องครับ เขาเจ้าบ่ขึ้นไปเด่นนะ สมัยตะกี้คือสิเหลืองงามเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปอ่านเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ภาพปูนเล่าเรื่องพุทธประวัตินะครับพี่น้อง ยามกลางคืนเขาเจ้าก็สิฉายไฟนี่แหละครับ เนี่ย ไฟเด้เนี่ยนะครับ เป็นบริเวณโดยรอบนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนอยู่นะครับ องค์ใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีองค์น้อยเนี่ย ล้อมรอบเลยนะครับพี่น้องครับ ข้างตรงกลางนี่น่าจะเป็นพระปรางนะครับนะ เว้าถูกเว้าผิดจั่งใดก็พี่น้องก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกผมได้นะครับพี่น้องครับผมก็บ่ รู้บ่เก่งปานใดนะครับ ไปครับพี่น้องครับขึ้นไป ชมข้างบนนำกัน ก็จะมีนี่แหละ เจดีย์ ล้อมรอบ มีล้อมรอบข้างในอีกนะครับพี่น้องครับ พี่น้อง ข้างในเป็นพระพุทธรูปนะครับ เนี่ย เป็นร่องรอยพระพุทธรูป ที่ถูกทำลายไปนะครับ หัวบ่เหลือนะครับแขนบ่เหลือนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นการบูรณะนะครับบูรณะซ่อมแซมอยู่นะครับพี่น้อง นี่ละข้างใน ที่หลงเหลือจาก ศึกสงครามนะครับพี่น้องครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าก็ยังคงความสวยงามไว้คือเก่า ยังคงความเป็นโบราณสถานไว้คือเก่านะครับพี่น้องครับ ทางนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับพี่น้อง ปิดประตูล็อกไว้นะครับบ่ให้เข้า ศูนย์ศิลปากรเพิ่นก็ บูรณะซ่อมแซมนะครับพี่น้องหลายจุดนะ ฝั่งพุ่นก็บูรณะคือกันนะครับ นะครับ พี่น้องมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะครับ บ่ไกลจากตัวเมืองกรุงเทพนะครับพี่น้องครับ พระนครศรีอยุธยา พี่น้องครับ นี่เป็นบริเวณรอบนอกนะครับ นะ เมื่อกี้พาเข้าไปชมข้างบนแล้วนะครับ เป็นบริเวณรอบนอกของวัดชัยนะครับ วัดไชยวนารามนะครับ นี่นะครับ เป็นยอดพระปรางค์นะครับ มีต้นขนุนต้นเดียวอยู่ข้างในนะครับ น่าจะเก่าแก่คือกันนะครับ เบิ่งนะครับ เป็นแบบเจดีย์นะครับ เจดีย์อิฐแดงเก่านะครับ บูรณะซ่อมแซมฉีดปูนนะครับ เข้าไป ให้แข็งแรงคงอยู่ ให้เฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ นักท่องเที่ยวก็หลายหลายพี่น้อง นี่นะครับ มาถ่ายรูปคู่พระปรางค์นะครับ พี่น้องครับ ฝั่งพุ้นก็จะเป็นกำแพงล้อมรอบเลยนะครับ นี่ทางออกนะครับ นะ นี่ทางออก สวยครับ สวย พี่น้องครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ เพจของดีรอบวัดสิพาพี่น้องไปเที่ยวสถานที่ใด ไปชมสถานที่ใด ไปกินอาหารอิหยังนะครับ พี่น้องครับ นะ ก่อนสิจากกันก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์นะครับ เปิดค่าการมองเห็นให้กับบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวครับพี่น้องครับ ฝากไว้อีกจักช่อง ฝากไว้อีกจักเพจนะครับ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ